สวัสดีผู้รอดชีวิตจากโควิดทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันกับเกมเดิมฮะกับ Marvel Super War นะครับและแน่นอนนะครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันกับคลิป สิบ อันดับฮีโร่ของเกมนี้กันอีกแล้วนะฮะหลังจากที่ได้ทำการรีซีซั่นที่สองมาเมื่อไม่นานมานี้นะครับผมก็ได้มีการอัปเดตเยอะแยะมากมายเลยเข้ามานะครับผมและในวันนี้เนี่ยนะฮะเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับลำดับของฮีโร่ในแต่ละสายนะครับผมก็คือตัว top แต่ละตำแหน่งนั่นแหละครับผมก็ได้ทำการรวบรวม tier list จากหลายๆเพจหลายๆกลุ่มนะครับผมรวมไปถึงกลุ่มของ Official Fan Page เองนะครับก็คือผมต้องบอกเลยนะครับผมว่าผมไม่ได้จัด tier list เองนะครับผมได้ทำการรวบรวมจากหลายๆเพจเลยนะครับเอามาเฉลี่ยเฉลี่ยกันนะครับผมว่าแต่ละเพจเนี่ยมันมีฮีโร่ตัวไหนบ้างนะครับผมที่เขาได้ทำการจัดนะครับผมโดยผมจะเลือกมาตำแหน่งละสองตัวนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าในเซิร์ฟไทยเนี่ยนะครับผมมีตัวไหนที่มันแบบ top top ที่เขาจัดอันดับให้มันอยู่แบบอันดับหนึ่งของสายนั้นๆเลยนะครับผมโอเคไปดูกันเลยดีกว่านะครับ มาดูในส่วนของ top lane หรือว่าเลนบนกันบ้างนะครับสำหรับใครที่ชอบอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายเนี่ยนะครับผมก็คงไม่พ้นเลนนี้นะครับผมสำหรับเลนนี้นะครับผมก็ได้ยกมาสองตัวอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับผมตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น Ant-Man นะครับซึ่ง Ant-Man เนี่ยเรียกได้ว่ามันคือตัว top ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วแหละก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อคลิปก่อนนั้นนั่นแหละนะครับมันค่อนข้างที่จะหลากหลายบทบาทนะครับผมสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับผมเอาไว้เปิด teamfight ให้เพื่อนๆได้นะครับเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายบทบาทแล้วก็เป็นตัวที่ top top มาตั้งแต่เกมเปิดแล้วแหละนะครับก็คือตัวมันเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับมันสามารถที่จะไปได้หลายเลนหลายตำแหน่งแล้วก็สามารถที่จะป่วนทีมตรงข้ามนะครับการรับ damage แทนเพื่อนนะครับหรือว่าแม้กระทั่งการดันป้อมเองมันค่อนข้างที่จะดันป้อมไวนะถ้าเกิดว่ามันแปลงร่างเป็นตัวใหญ่นะครับส่วนมากเกมนี้เนี่ยเขาจะไม่เอาตัวแท้งมายืนเลนบนนะเขาจะเอาแต่พวก fighter ที่มันเป็นกึ่งแท้งมายืนนะครับผมแน่นอนนะครับมันเป็น fighter damage มันก็แรงแล้วก็เป็นกึ่งแท้งด้วยเนี่ยก็ยิ่งได้เปรียบเลยนะครับสำหรับเลนบน top lane ตัวที่สองนะครับนั่นก็คือเจ้าธานอสนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าธานอสเนี่ยนะครับผมในซีซั่นที่หนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีบทบาทสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็น่าจะตั้งหน้าตั้งตารอนะครับผมสะสมชิ้นส่วนกันอยู่นะครับแต่ว่าในซีซั่นที่สองนี้นะครับผมมันค่อนข้างที่จะมีบทบาทเลยแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นแมตช์ธรรมดาเองหรือว่าแมตช์ใน rank เองนะครับค่อนข้างที่จะเห็นบ่อยขึ้นเลยนะในซีซั่นที่สองนี้นะครับผมและก็เป็นตัวที่คนนิยมเอาไปลง rank มากเลยนะครับในซีซั่นที่สองนี้นะครับ ถึงแม้ต้นเกมเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้โหดเวอร์วังอลังการอะไรมากมายนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามันได้ทำการอัปเกรดอัญมณีเข้าที่ตัวของมันแล้วนะครับมันจะทำให้ตัวนี้เนี่ยแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแล้วก็มี damage ที่เยอะยิ่งขึ้นเอาง่ายๆก็คือแม่งโหดยิ่งขึ้นนั่นแหละและอีกจุดเด่นของตัวนี้ก็คือการอ่านเกมของฝั่งตรงข้ามนะครับผมถ้าเกิดว่าเราอ่านเกมออกเนี่ยนะครับผมเราสามารถที่จะเลือกอัปเกรดอัญมณีให้ได้เปรียบทีมฝั่งตรงข้ามได้นะครับผมตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่นิยมเอามาลง rank ในซีซั่นที่สองนี้มากที่สุดเลยนะครับผมพอๆกันกับแอนท์แมนเลยนะครับแล้วก็ได้เป็นฮีโร่ที่อ่าเรียกได้ว่าเป็น top ของอ่า top lane เลยแหละนะครับผมตัวนี้นะครับ เลนกลางนะครับสำหรับเลนกลางนี้นะครับผมก็เป็น Doctor Strange นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นตัวแรกตัว top เลยนะครับผมในซีซั่นนี้นะครับผมที่ได้มีการจัด tier list นะครับผมทุกๆเพจเนี่ยเอาตัวนี้เนี่ยขึ้นมาที่หนึ่งหมดเลยนะนะครับถ้าเพื่อนๆดูในวิดีโอแล้วเนี่ยนะครับเห็นผมเอามาเล่นเลนล่างเนี่ยก็ <laughs> อย่าว่าผมนะพอดีว่าช่วงนั้นมันมีแต่คนไล่ให้มาเล่นเลนล่างนะครับผมเป็นตัวที่ถูกทอดทิ้งนะครับผมตอนนั้นโอเคนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับในซีซั่นที่สองเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่โหดมากเลยนะครับจริงๆมันก็โหดมาตั้งแต่ซีซั่นแรกตั้งแต่ที่ตัวเกมมันอ่าตั้งแต่ตัวเกมมันอัปเดตตัวนี้เข้ามาแล้วแหละนะครับมันเป็นตัวที่อ่าค่อนข้างที่จะโหดนะครับผม damage มันค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมในช่วง late game นะครับไม่ว่าจะเป็น skill ที่สองหรือแม้กระทั่ง ultimate skill ของเขาเนี่ยนะครับผมตัวนี้มันสามารถที่จะช่วยเพื่อนก็ได้นะครับผมในการส่งเพื่อนข้ามไปอีกเลนหนึ่งก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นการปล่อย skill ของเราเนี่ยให้มันไกลขึ้นก็ได้นะครับผมโดยการ combo skill ที่สองกับ skill ที่สามนะฮะเป็นตัวที่โดนแบนค่อนข้างบ่อยนะครับฮีโร่ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะ ตัว top เลนกลางตัวต่อมานะครับผมนั่นก็คือเจ้าจูบิลี่นั่นเองนะครับจูบิลี่เนี่ยเป็นตัวที่ top มาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วนะครับซีซั่นที่แล้วเนี่ยก็เป็นตัว top นะนะครับซีซั่นที่สองนี่ก็เป็นตัว top อีกเหมือนเดิมนะฮะเป็นตัวที่ damage ค่อนข้างไวนะครับผมแล้วก็มี skill หลบหลีกค่อนข้างดีเลยนะฮะเป็นตัวที่เหมาะสำหรับการเล่นเลนกลางมาก ยิ่งถ้าเกิดเราทำการเก็บ stack หรือว่าเก็บสัญลักษณ์ครบเนี่ยมันจะทำให้ ulti ของเราเนี่ยโจมตีสร้าง damage เท่ากับจำนวนครั้งที่เราเก็บ stack มาเลยนะครับผมก็มากสุดเนี่ยก็จะหกครั้งนะฮะเป็นตัวที่คนนิยมเอามาเล่นเลนกลางมากๆเลยนะครับผมตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งถึงซีซั่นที่สองเลยนะครับผมอาจจะเล่นยาวๆไปหลายๆซีซั่นเลยแหละนะครับผมในแมตช์ธรรมดาเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแมตช์ใน rank เนี่ยจะเห็นบ่อยมากแล้วก็โดนแบนบ่อยมากใน rank สูงๆนะครับแต่ตัวนี้ก็มีข้อเสียนะครับผมก็คือว่า skill ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกิน mana มากเลยนะฮะและผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะอยู่ top top ในหลายๆซีซั่นข้างหน้าเลยแหละนะครับ carry หรือว่าสายโจมตีไกลนั่นเองนะครับสำหรับสายนี้นะครับผมตัว top ในซีซั่นที่สองนี้นะครับตัวแรกเลยนะฮะก็จะเป็นเจ้าวิชั่นนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าวิชั่นเนี่ยนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นตัวที่อ่ามาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วนะนะครับผมแต่ว่ามันมามีบทบาทในซีซั่นนี้แทนนะครับช่วงซีซั่นที่แล้วเนี่ยนะครับผมตัวที่มันเป็นตัว carry ตัว top นะจะเป็นอ่าในส่วนของ Rocket Raccoon นะครับแต่ว่าซีซั่นนี้เนี่ยเป็นวิชั่นแทนนะครับเพราะว่าซีซั่นนี้เนี่ย วิชั่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีบทบาทมากเลยนะครับผมในโหมด rank นะฮะทุกเพจที่จัด tier list เนี่ยนะครับเอาตัวนี้เนี่ยขึ้นเป็นที่หนึ่งของ carry หมดเลยนะต้องบอกก่อนเลยนะครับตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือ cri นะครับผมตัวนี้เนี่ย cri แรงมากเลยนะฮะก็คือแม่งจะโหดไปไหนวะ cri แม่งเป็นพันอ่ะตัวนี้นะครับและแม่งยังใช้ skill ultimate ได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะฮะนอกนั้นยังไม่พอนะครับผมยังมี skill ที่ให้เราเปิดอมตะอีกด้วยนะครับเป็นตัวที่โกงทุก skill มากเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้แน่นอนนะครับมันก็ค่อนข้างบางนะถ้าเกิดว่าใครจะเล่นเนี่ยก็เน้นอยู่ข้างหลังทีมเข้าไว้นะฮะแต่ก็ระวังพวกสาย jungle ให้ดีนะครับผมที่จะคอยมาล้วงเราได้ตลอดเวลานะครับ ตัว top carry ตัวที่สองนะครับผมนั่นก็คือเจ้ายอนดูนะฮะตอนนี้ยอนดูกลับมาทวงบัลลังก์ในซีซั่นที่สองอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับช่วงที่เริ่มซีซั่นที่หนึ่งใหม่ๆเนี่ยก็คือมันก็ฮิตนั่นแหละนะครับผมมันก็อยู่ใน top top แต่ว่าพอมากลางซีซั่นเนี่ยมันเริ่มไม่มีคนเล่นแล้วนะฮะ แต่มาช่วงที่มันมีอัปเดต patch patch ไหนนี่แหละช่วงปลายปลายซีซั่นที่หนึ่งเนี่ยนะครับมันได้มีการปรับให้ตัวนี้น่ะโหดยิ่งขึ้นนะครับปรับใหม่หมดเลยนะนะครับผมในส่วนของโครงสร้างของ skill นะครับผม ultimate skill เนี่ยก็มีการปรับใหม่ให้มันเล่นง่ายให้มันใช้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมก็เลยทำให้ตัวนี้เนี่ยนะครับมีบทบาทในซีซั่นที่สองมากยิ่งขึ้นนะครับผมขนาดซีซั่นที่สองเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นมาไม่นานนี่เองนะนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่นิยมเล่นกันมากเลยในซีซั่นที่สองนะครับผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่หลายๆเพจเนี่ยจัดในส่วนของ tier list นะครับผมให้มันอยู่ top นะครับผมของสาย carry นะฮะ สำหรับสาย support นะครับสาย support เกมนี้นะครับส่วนมากเขาจะเอา tank support มาเล่นนะฮะก็ตัวแรกเลยนะครับก็จะเป็นเดอะทิงนะครับเดอะทิงนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ top มาตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งแล้วนะครับผมในช่วงปลายๆซีซั่นที่หนึ่งนะผมจำถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะอ่าเรียกได้ว่า late game เนี่ยแม่งถึกเลยแหละนะครับผมแล้วก็ damage มันเนี่ยค่อนข้างแรงด้วยนะนะครับผมเราสามารถที่จะเปิด fight ให้เพื่อนๆก็ได้นะสำหรับตัวนี้นะครับโดยการใช้ Ultimate Skill นะครับสามารถจะเปิด fight ได้กลางวงเลยนะครับ เป็นตัวแท้งที่นิยมเอามาเล่นมากที่สุดเลยนะครับผมตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งแล้วแหละนะครับตัวนี้นะครับเอาไว้ยืนนะครับผมให้ carry ทีมเราเนี่ยได้สบายๆเลยนะฮะตัวนี้ support ตัวที่สองนะครับผมนั่นคือเจ้าเนมอร์นั่นเองนะครับเนมอร์ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ top มาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วเหมือนกันนะครับตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีเลยแหละนะครับผมเป็น tank support ที่เหมาะสำหรับเอามาเล่นในเลนล่างมากๆเลยนะครับเอามาคอย sup พวก carry นะครับเพราะว่า ตัวเขาเนี่ยนะครับผม Ultimate Skill เนี่ยเราสามารถที่จะใช้นะครับผมเอาไว้ล็อกให้ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่กันเป็นกลุ่มๆได้นะครับผมเอาไว้ให้พวกอ่า carry หรือว่า mage ทีมเราเนี่ยใช้ skill ได้แบบไม่ต้องกังวลเลยว่าจะโดนหรือไม่โดนนะฮะก็คือแม่งอยู่กันแบบเป็นกลุ่มๆอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเราใช้ ulti ล็อกนะครับแล้วก็มันยังมี skill ที่คอยเพิ่ม เอช พี ให้กับตัวเองด้วยนะครับผมสามารถที่จะยืนได้ยาวๆเหมือนกันนะตัวนี้นะครับผมไม่ต้องกลับบ้านไปเติมเลือดบ่อยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่คนนิยมเอามาลง rank นะครับผมมากเลยแหละนะครับแล้วก็โดนแบนค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วก็เป็นตัว top ในซีซั่นที่มาตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งแล้วนะครับซีซั่นที่สองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นตัว top เลยแหละนะครับผมพอๆกับเดอะทิงเลยแหละทุกๆเพจเนี่ยที่จัดอ่า tier list เนี่ยก็เอาตัวนี้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ ตำแหน่ง jungle นะครับผมตำแหน่งสุดท้ายของคลิปเรานะครับเรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะทำเกมให้กับทีมเลยแหละนะครับผมจะแพ้จะชนะก็อยู่ที่ตำแหน่งนี้นะฮะมีส่วนค่อนข้างเยอะเลยแหละนะครับผมที่จะทำให้ทีมชนะนะครับซึ่งตัวแรกนะครับผมที่เป็นตัว top เลยนะครับสำหรับซีซั่นนี้นะครับผมก็จะเป็นเจ้าเดดพูลนั่นเองนะครับเดดพูลเนี่ยนะครับในซีซั่นแรกเนี่ยนะครับซีซั่นแรกเนี่ยนะก็คือเขาจะเอาไปนิยมไปเล่นในส่วนของ top lane นะครับแต่ว่ามาซีซั่นที่สองเนี่ยนะครับผมอ่า tier list จากหลายๆเพจเนี่ยนะครับผมได้ย้ายมาเป็นในส่วนของ jungle แล้วนะครับผมเอามาเล่นป่าเล่นฟาร์มแทนนะครับตัวนี้ความไวในการฟาร์มเนี่ยก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าของมันครบแล้วเนี่ยนะครับตัวนี้มันจะโหดมากเลยนะครับถึงแม้มันจะเป็น fighter ก็เถอะแต่มันก็ยังมี skill ที่เอาไว้ฟาร์มได้อยู่นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเล่นเป็นเนี่ยแล้วก็เอาไปลง rank เนี่ยรับรองว่าโหดแน่นอนนะครับตอนนี้ก็ถูกย้ายมาที่อ่า top ของ jungle เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่อยู่ในอ่า top lane ของซีซั่นที่หนึ่งมานานนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่แนะนำเลยนะครับตัวโกงตัวป่วนนะครับตัวนี้เลยพอๆกันกับ Ant-Man เลยนะครับตัวนี้ ตัวสุดท้ายนะครับผมตัว top ของ jungle นะครับผมนั่นก็คือ Ancient One นั่นเองนะครับ Ancient One นี่นะครับมันก็มาตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งแล้วแหละนะครับมันมีตัวที่โหดมากนะแต่น่าเสียดายนะครับหลายๆเพจเนี่ยในซีซั่นที่หนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ถูกจัดให้เป็นตัว top ในอ่าของอ่าสาย jungle นะครับแต่พอมาในซีซั่นที่สองเนี่ยนะครับมันถูกหยิบมาเรียกได้ว่าเป็นอันดับต้นๆเลยแหละนะครับรองจากตัวเมื่อกี้เลยนะครับเดดพูลตัวนี้เนี่ยฟาร์มค่อนข้างไวนะครับเป็นตัวที่ไม่ต้องใช้ mana นะครับยิ่งถ้าเกิดว่าเราใช้ skill ติดต่อกันเนี่ยนะครับผมมันจะทำ damage ได้ดียิ่งขึ้นเลยนะครับผมก็คือตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะแบบเอาง่ายแม่งหนึ่งหนึ่งกับแท้งได้เลยอ่ะตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่เล่นไปนะครับตัวนี้ก็ฟาร์มค่อนข้างไวมากนะครับเป็นตัวที่โหดมากอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะสามารถที่จะมี skill ที่จะเปิด map นะครับผมเพื่อดูในส่วนของตำแหน่งของฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้ครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่โกงมากเลยทีเดียวนะฮะตัวนี้ไม่แปลกใจเลยนะครับในซีซั่นที่สองนะครับผมที่มันถูกหยิบขึ้นมาให้เป็น top ในส่วนของสาย jungle นี้นะครับ นี่ก็จะเป็นฮีโร่ทั้งหมดนะครับผมที่ได้ถูกจัดนะครับผมจากหลายๆเพจนะไม่ใช่แค่ผมจัดอย่างเดียวนะครับผมไม่ได้จัดนะผมได้ทำการหยิบเอาจากหลายๆเพจหลายๆกลุ่มเนี่ยมาทำการรวมกันนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับผมถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่ามีความคิดเห็นยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์แชร์แบ่งปันความรู้กันได้เลยใต้คลิปนะครับผมจะรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับโอเคนะครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ฝากเพื่อนด้วยนะครับก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้โรคระบาดนะครับผมโอเคนะครับไม่พูดมากนะครับขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ